ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ขอบคุณทุกๆท่านที่กดฟัง ธรรมะ FulFill วันนี้ ขอให้ทุกๆท่าน ฟังมันอย่างเติมเต็ม ฟังมันอย่างอิสระ และฟังมันอย่างสบายๆ ในแบบที่ท่านจะเติมเต็มกับมัน และขอรับเชิญรับฟัง ธรรมะ FulFill ได้เลยครับ หลายคนอาจจะเคยเจอหรือสงสัยว่า ทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้น ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย และทำไมมันไม่เป็นอย่างที่เราตั้งใจสักที ไม่ว่าจะทำดีสักเท่าไหร่ มันก็ไม่ต่างจากเดิมเลย บางครั้งเราก็รู้สึกท้อ และมันก็ไม่โอเคกับมันสักที มันไม่โอเคเลย ครั้งนี้อาตมาก็ได้นำธรรมะ FulFill มาให้ทุกๆท่าน ได้ลองฟังดู เผื่ออาจจะเติมเต็มอะไรบางอย่างในใจของท่านได้ วันนี้อยู่ๆอาตมาก็ได้ไปเจอคำว่า ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นแหละดีแล้ว มันไม่ได้แย่สักหน่อยนี่ คำถามที่มีกับข้อความนี้เลยก็คือ ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นแหละ มันจะโอเคจริงๆหรอ เพราะเราไม่โอเคไง เราถึงปล่อยมันไม่ได้ไง มันแย่จะตาย จะปล่อยมันได้ยังไง เราไม่โอเคเลย ทำไมเราต้องโอเคด้วย แต่สิ่งที่ทำให้เรานั้นเข้าใจมากขึ้นก็คือเจอกับตัวเองนี่แหละ ถึงได้รู้ว่า มันไม่ง่ายเลยที่จะปล่อยอะไรที่ไม่โอเคให้มันโอเค ต้องบอกว่ามันยากที่จะก้าวข้ามความรู้สึกนั้น และไม่เหมือนกับข้อความที่กล่าวขึ้นมาเลย จนกระทั่งไปเจอข้อความหนึ่งของพระอีกรูปหนึ่งแหละ ท่านก็โพสต์ใน Facebook เฉยๆไม่ได้มีอะไรเลย โพสต์ว่า ปัญหาเนี่ยมันจะเป็นปัญหา หากเรามองว่ามันเป็นปัญหา ถูกเลย บางครั้งเราก็วิ่งเข้าไปอยู่ในโลกของปัญหาโดยที่เราไม่รู้ตัว เราไม่รู้วิธีที่จะหาทางออกและไม่รู้วิธี ว่าเราจะเคลียร์ยังไงดีกับความรู้สึกแบบนี้ แล้วมันทำให้เรามีประสบการณ์กับมุมมองอีกว่า คนที่อยู่ข้างนอกเมื่อมองเข้ามาเนี่ยมันง่ายมากเลยที่จะมองเห็นว่า ไอเนี่ยปัญหามันคืออะไรเนี่ยเรารู้เลยว่าปัญหามันคือแบบนี้คือแบบนั้นใช่เราอยู่ข้างนอกเรายืนอยู่ข้างนอกเราเห็นปัญหาของคนนั้นแต่ เวลาเราอยู่ข้างในปัญหานั้นหรือเราเจอปัญหากับตัวเราเองเนี่ย มันอึ้งไปเลยแหละ คือมันเข้าใจเลยว่าโอ้เวลาเราอยู่ในท่ามกลางของโลกของปัญหาเนี่ย เมื่อใดที่เราเข้าไปอยู่ในโลกของปัญหาเนี่ย เราจะมองอะไรก็เป็นแต่ปัญหาไปหมดเลย มันสุดแสนจะทุกข์มันทรมาน และมันก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะ แล้วก็ไม่อยากเจออะไรแบบนี้เลย อยากจะหนีมันไปให้พ้นๆไม่อยากรับผิดชอบอะไรเลยกับสิ่งที่เราไม่ได้ทำอ่ะเราไม่ได้ทำขึ้นมาทำไมเราต้องโอเคกับมันด้วย แต่คำถามมันมีอยู่ว่า ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นแหละดีแล้ว และมันก็ไม่ได้แย่สักหน่อยนี่ ใช่เลยมันเป็นแบบนั้นของมันอย่างนี้ตลอดเวลา มันก็แค่เป็นสิ่งที่เข้ามาแค่นั้นเอง แล้วเราก็ แค่ทำ แล้วมันก็จบ หากเราลองสังเกตดูว่าลองดีๆเลยนะว่า เราอาจจะเกิดว่าเอ๊ะทุกอย่างมันก็เข้ามา มันก็ไม่เคยเป็นเหมือนเดิมนี่ มันก็มีแต่มามากขึ้น หรือน้อยลงก็ได้ หรือมาตามรูปแบบที่มันมานี่แหละ มันมาให้แก้ไข แล้วมันก็มาอีกเรื่อยๆ มันก็แค่เข้ามาให้แก้ไข เคยมีคำถามกับการแก้ไขเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้ไหมที่ ไม่ต้องแก้ไขเลย แบบทำแล้วจบเลย ไม่ต้องแก้ไขอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นคำถามที่มันไม่มีคำตอบอะดูเหมือนว่ามันมีความหวังนะ แต่ว่า หากมันมีก็ดี แต่ว่า มันจะได้ไม่ต้องวนเวียนอยู่แบบนี้ไง เพราะมันจบก็คือจบเลย แต่ในความเป็นจริงคือมันเหมือนสอดคล้องกับธรรมะว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นแหละ มันสอดคล้องตรงที่ว่า เอ้ย อ่ะ ก็คงเกิดขึ้นแหละ แล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแหละ มันถึงจะจบเนาะ มันก็คือวันที่เราตายนั่นแหละ วันไหนที่เราตายเมื่อไหร่ มันก็คือวันที่สิ้นสุดของปัญหาในโลกนี้ที่เรามีมัน มันก็จะจบไปพร้อมกับเรานะ แต่ว่าปัญหานั้นมันก็ถูกทิ้งให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือคนที่อยู่ในโลกนั้นเหมือนกัน หรือคนที่ยังมีลมหายใจอยู่ มันไม่มีทางหายเลย มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป วนเวียนอยู่แบบนี้ วนแล้ววนเล่าไม่รู้จบเลย และหากเรายอมรับไม่ได้เลย หรือเราไม่ยอมรับกับมันเราไม่โอเคกับมันเราต่างหากที่เป็นทุกข์กับสิ่งนั้น เราต่างหากที่ยังเผลอไปยึดติดกับสิ่งนั้นอยู่ จนทำให้เป็นทุกข์กับมัน แล้วก็มองไม่เห็นหนทางที่จะเดินต่อไป แค่ยอมรับมัน และแก้ไขมัน มันก็ไม่ได้แย่เลยสักหน่อย มันก็ยังพอทำได้นี่ หากเรามีมุมมองว่า เอ๊ะ มันก็แค่ยังพอทำได้นี่ มันมีหนทางนี่ จริงๆแล้วมันอาจจะทำ มันก็ทำได้แหละ เพียงแค่เราแค่รู้สึกไม่ดีกับมันแค่นั้นเอง แค่รู้สึกหรืออารมณ์ว่าไม่อยากทำ หรือแบบเบื่อเฉยๆ อารมณ์และเหตุผลที่มันขึ้นมา เราแค่แบบไม่อยากได้ ไม่อยากเจอแค่นั้นเอง และปัญหาเนี้ยมันก็ดันเป็นปัญหาที่เราต้องแก้มันด้วย มันคือปัญหาของเราเองนั่นแหละครับ ต่อให้หนีไปเท่าไหร่ มันก็ยังวนเวียนอยู่กับเราอยู่ดี เผลอๆปัญหานั้นมันก็ยังรอคอย จนวนกลับมาหาเราอีกจนได้ มันก็คือปัญหาของเรา มันไม่อาจหนีได้เลย เราไม่อาจหนีปัญหาของตัวเองได้เลยนะครับ ที่เราก่อเอาไว้นะครับ หรือมันก็จะเกิดเกี่ยวกับเรา เราก็ไม่สามารถหนีมันไปได้ แต่มันก็คือแค่สิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ปัญหา มันแค่สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านเข้ามา ทำให้เราเก่งขึ้น ถ้าเรามองว่ามันทำให้เราเก่งขึ้น มันทำให้เราเติบโตขึ้น ทำให้เราพัฒนาขึ้น ทำให้เราไปต่อได้ดีขึ้น ทำให้เราชำนาญขึ้น ทำให้เรายกระดับขึ้นในด้านต่างๆขึ้นไป จริงๆมองๆไปแล้วมันก็ไม่ได้แย่เลย มันกลับเป็นเรื่องดีซะอีก ปัญหามันทำให้เราเก่งขึ้นจริงๆ ฝึกให้เราก้าวข้ามความรู้สึกที่กดดันที่ยากจะก้าวข้ามทำให้เราเก่งขึ้นเข้าใจโลกแห่งความเป็นจริงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็บางครั้งหากเรามัวแต่กลัวและหลีกหนีสิ่งเหล่านี้อยู่ มันก็ทำให้เราเนี่ยจมปักอยู่กับมันแล้วก็ยึดติด จนทำให้ไม่ยอมปล่อย ให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่เลย ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นน่ะดีแล้วแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณทุกๆท่านที่รับฟังอ่านมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ได้ฟังมานะครับเจริญพรนะครับธรรมะ FulFill